วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของบุคคลที่สำคัญมากๆ คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ซามูเอลครับ คือเส้นทางของเขาเนี่ยนะ ไม่ได้เริ่มต้นแบบสวยหรูเลย แต่กลับเกิดขึ้นท่ามกลางความสิ้นหวัง แล้วก็ความเสื่อมโทรมทางจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้ มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเอ่อแสงสว่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ แม้ในที่ที่มืดที่สุด แล้วเรื่องราวของผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันจะเริ่มต้นขึ้นจากคำอธิษฐานของหัวใจที่แตกสลายได้ยังไงกัน นี่แหละครับคำถามนี้เลย คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮันนาความโศกเศร้าที่มันกัดกินหัวใจของเธอนี่แหละกำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ครั้งประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเลยทีเดียว ในภาพเนี้ยเราจะเห็นความแตกต่างที่มันโอ้โห เจ็บปวดมากเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยคือฮันนาภรรยาที่สามีรักมากแต่ไม่มีลูก ในขณะที่อีกด้านคือเปนินนา คนนี้มีลูกเยอะแยะเลย แล้วก็คอยพูดจาทิ่มแทงหัวใจของฮันนาตลอดเวลา คือทุกๆปีที่ครอบครัวเนี้ยเขาเดินทางไปนมัสการที่ชิโลเนี่ยนะ ความทุกข์ของฮันนามันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น จนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย จนมาถึงจุดที่แบบหัวใจมันสลายสุดๆ แล้วฮันนาก็เข้าไปในพระวิหารครับ เธออธิษฐานแบบเงียบๆนะ แต่ในใจนี่มันร้อนรนมาก จนกระทั่งเอลีซึ่งเป็นมหาปุโรหิตในตอนนั้นน่ะ ถึงกับคิดว่าเธอเมาเหล้า แต่คำตอบที่เธอให้กับเอลีนี่สิ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจริง ๆ เธอบอกว่า ดิฉันคือหญิงผู้ทุกข์ระทมกำลังทูลระบายความในใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ในวินาทีแห่งความสิ้นหวังสุดขีดนี่เอง ฮันนาก็ได้ให้คำสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆ เธอบอกกับพระเจ้าว่าถ้าหากพระองค์จะประทานลูกชายให้ เธอก็จะมอบเด็กคนนั้นกลับไปรับใช้พระองค์ตลอดชีวิตของเขาเลย โอ้โห นี่มันคือคำปฏิญาณที่จะเปลี่ยนอนาคตของเด็กที่ยังไม่เกิดไปตลอดกาลเลยนะครับ แล้วคำอธิษฐานนั้นมันนำไปสู่อะไรต่อ เรามาดูกันครับ ปรากฏว่าพระเจ้าทรงได้ยินคำวิงวอนของฮันนาจริง ๆ และคำสัญญานั้นก็เริ่มจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา ใช่แล้วครับ พระเจ้าทรงระลึกถึงฮันนา และในที่สุดเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกชายสมใจ เธอตั้งชื่อลูกว่าซามูเอล ซึ่งมีความหมายตรงตัวเลยว่า ทูลขอจากพระเจ้า ชื่อของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ว่าเด็กคนนี้คือคำตอบของคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจที่แหลกสลาย พอซามูเอลหย่านนมปุ๊บ ฮันนาก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ทันทีเลยครับ แล้วการเสียสละของเธอนี่มันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ นะ คือเธอไม่ได้มาตัวเปล่าๆเลย แต่นำเครื่องบูชาที่ล้ำค่ามาด้วย มีทั้งวัวผู้อายุ สาม ปี แป้งตั้งเยอะ แล้วก็เหล้าองุ่นอีก แต่ที่สำคัญที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ ลูกชายคนเดียวของเธอ ซามูเอล เธอนำมาถวายแด่พระเจ้า คำพูดที่ฮันนาบอกกับเอลีในวันนั้นเนี่ยมันทรงพลังมากๆเลยนะ เธอยืนยันแล้วว่าดิฉันทูลขอลูกชายคนนี้จากพระองค์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ประทานตามคำวิงวอน บัดนี้ดิฉันนำเขามาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า มันคือการบอกว่าซามูเอลเนี่ยเป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วตอนนี้เธอก็กำลังมอบของขวัญชิ้นที่ล้ำค่าที่สุด กลับคืนไป เป็นการกระทำที่แสดงถึงความเชื่อและการอุทิศตนแบบสุดหัวใจจริง ๆ พอซามูเอลเริ่มเข้าไปรับใช้ในพระวิหารที่นี่แหละครับ ฉากของเรื่องราวก็เปลี่ยนไปเลย ที่นี่เราจะได้เห็นความขัดแย้งที่มันชัดเจนมากๆ ระหว่างความบริสุทธิ์ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกับความเสื่อมทรามที่มันกัดกินอยู่ใจกลางของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น คือความแตกต่างระหว่างสองขั้วเนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะ ในขณะที่ซามูเอลเนี่ยรับใช้พระเจ้าด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ แต่ลูกชายสองคนของเอลี ที่ชื่อโฮฟนีกับฟีเนหัส กลับใช้ตำแหน่งปุโรหิตของตัวเองไปในทางที่ผิดทำตัวแย่มากๆ ดูหมิ่นของถวายศักดิ์สิทธิ์ คือมันตรงข้ามกับซามูเอลแบบสุดขั้วเลย ที่ยิ่งโตก็ยิ่งเป็นที่รักของทางพระเจ้าแล้วก็ผู้คน ความเลวร้ายของสองคนนี้นี่มันชัดเจนสุดๆเลยนะ คือเขาขโมยเนื้อส่วนที่ดีที่สุดที่จริง ๆ แล้วควรจะถวายให้พระเจ้าเอาไปเป็นของตัวเอง แถมยังไม่พอถึงกับไปมีอะไรกับผู้หญิงที่มารับใช้ในพระวิหารอีก โอ้โห เรียกว่าเปลี่ยนสถานศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นที่สำหรับคอร์รัปชันและความบาปไปเลย แน่นอนครับว่าการกระทำที่มันเลวทรามขนาดนี้ ย่อมไม่อาจรอดพ้นสายตาของพระเจ้าไปได้ แล้วก็คำพิพากษาก็กำลังจะมาถึงตระกูลของอีลีในไม่ช้า แล้วพระเจ้าก็ส่งคนมาตำหนิเอลีตรงๆเลยนะ แล้วคำถามนี้แหละคือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยทำไมเจ้าถึงให้เกียรติลูกชายของเจ้ายิ่งกว่าเรา คือเอลีเนี่ยรู้ดีว่าลูกๆทำผิด แต่กลับไม่ยอมทำอะไรเพื่อหยุดยั้งพวกเขาเลย เหมือนกับว่าเขารักลูกมากกว่าที่จะยำเกรงพระเจ้า ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยนะครับ วงตระกูลปุโรหิตของเอลีเนี่ยจะถูกตัดขาด ลูกชายทั้งสองคนของเขาจะตายในวันเดียวกันเลย และที่สำคัญที่สุด พระเจ้าจะทรงตั้งปุโรหิตคนใหม่ที่ซื่อสัตย์ขึ้นมาแทน นี่มันคือสัญญาณของการสิ้นสุดยุคสมัยอย่างแท้จริง แล้วท่ามกลางความเสื่อมโทรมทั้งหมดนี่เอง ในค่ำคืนที่เงียบสงบคืนหนึ่งภายในพระวิหารกำลังจะมีเสียงเรียกใหม่ดังขึ้น เสียงที่จะมาทลายความเงียบงันทางจิตวิญญาณที่มันปกคลุมแผ่นดินมาอย่างยาวนาน คือต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยนะ การจะได้ยินพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่หายากมากๆ แต่ตะเกียงในพระวิหารมันยังคงส่องสว่างอยู่ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังริบหรี่ที่ไม่เคยดับไป และในความเงียบสงัดนี้เองครับ ที่ซามูเอลกำลังจะได้ยินเสียงเรียกนั้น เรื่องมาเป็นอย่างนี้ครับ พระเจ้าเรียกซามูเอล ครั้งที่หนึ่งซามูเอลก็วิ่งไปหาเอลีคิดว่าเอลีเรียก พระเจ้าเรียกอีกเป็นครั้งที่สองซามูเอลก็วิ่งไปหาเอลีอีก จนกระทั่งครั้งที่สามเอลีถึงได้เริ่มเอะใจแล้วว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์แล้ว แต่น่าจะเป็นเสียงของพระเจ้าที่กำลังเรียกเด็กคนนี้อยู่ ในที่สุดเอลีก็เข้าใจครับ แล้วเขาก็ได้ให้คำแนะนำที่สำคัญที่สุดกับซามูเอลเลยก็ว่าได้ เขาสอนให้ซามูเอลตอบรับเสียงเรียกนั้น นี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่ปุโรหิตผู้ชรากำลังจะเปิดทางให้กับผู้เผยพระวจนะคนใหม่ โดยสอนให้ซามูเอลตอบสนองต่อเสียงเรียกของพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดตรัสเถิด ผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ และนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง รุ่งอรุณของผู้เผยพระวจนะคนใหม่ได้มาถึงอิสราเอลแล้ว พอซามูเอลตอบรับเสียงเรียกปุ๊บพระเจ้าก็มอบภารกิจแรก ข่าวสารแรกให้กับเขาเลย ซึ่งมันเป็นข่าวสารที่โหหนักอึ้งมากนะ โดยเฉพาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง นั่นก็คือ พระเจ้าทรงยืนยันคำพิพากษาที่จะเกิดขึ้นกับตระกูลของเอลี เพราะความล้มเหลวของเอลีเองในการควบคุมลูกๆของเขา หลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ พอตอนเช้าซามูเอลก็เล่าทุกอย่างให้เอลีฟัง และพวกเขาเติบโตขึ้น พระเจ้าก็สถิตอยู่กับเขาตลอดเวลา และในเวลาไม่นานเนี่ยนะ คนทั้งชาติตั้งแต่เหนือจรดใต้ ก็ยอมรับว่าซามูเอลนี่แหละ คือผู้เผยพระวจนะคนใหม่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และนั่นแหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราวนี้ ในที่สุด เสียงของพระเจ้าก็ได้กลับมาสู่แผ่นดินอิสราเอลอีกครั้ง ผ่านทางซามูเอล ความเงียบงันทางจิตวิญญาณที่ยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว เรื่องราวของซามูเอลเนี่ยนะนะ มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันว่า การถือกำเนิดของสิ่งใหม่ สิ่งที่ดี สิ่งที่บริสุทธิ์ มันจำเป็นต้องมาจากความเสื่อมสลายของสิ่งเก่า เสมอไปหรือเปล่า อืม นี่เป็นคำถามที่สะท้อนวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์เลยนะครับ